สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กาแบรี่ซีทีครับผม เย้ โอเคครับผมคือ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คือผมหายไปห่างหายกันนะฮะ ก็เกือบเดือนนะ อ่ะ เกือบเดือนกันเลยทีเดียวครับผม ก็เพราะว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วก็ ไม่มีอะไรรีวิวนะครับ ของที่อยากได้ก็หมดอีกนะครับผมจะเลินกันเลยทีเดียวครับผม นั่นก็คือ หยุดยาวเลยนะฮะ ปิดช่องนานเลยนะฮะ อ่ะ วันนี้เรากลับมาแล้วครับผม และของที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็นี่ นี่เลยนะครับผมอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าสไปโนนะฮะ ว้าว น่ะ ก็อันนี้ผมก็แกะออกมาแล้วล่ะนะครับ ก็ ตอน ตอนที่มันอยู่ในกล่องมันก็จะนอนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ โอเค ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยครับผม อ่ะ หลังจากห่างหายไปนานก็ รีวิวยังไงก็จำไม่ค่อยได้นะฮะ <laughs> ก็จะก็จำได้อยู่แหละว่าต้องพูดอะไรบ้างนะ อ่า มา เดี๋ยวเรามาดูที่ลวดลายของกล่องนะครับ ลวดลายของกล่องนะครับ อ่า อย่างแรกเลยหน้ากล่องเนี่ย เราก็จะเห็น ชื่อสไปโนครับผม แล้วก็ Mattel นะ เป็นโลโก้ Mattel นะครับ เราก็มารีวิว Mattel กันอีกแล้วนะครับ อ่า สไปโน แล้วก็จะมีโอเว่นกับบูนะครับ แล้วก็โลโก้ Jurassic World นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นที่ที่มัน เวลาใส่ใช่ไหม อ่า มันนอน โอ๊ย ร่วง มันนอนใช่ไหม มันก็จะมีหน้าโผล่มาตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นภาษาอะไรของเขานะ สไปโนซอรัส ตืดๆๆอะไรมากมายนะครับ ด้านข้างกล่องครับผม ด้านข้างกล่องก็จะมีเป็นตัวตัวสไปโนนะครับ อ่า นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไร เหมือนจะเป็นหลอดเลือดหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ไม่รู้มันคืออะไรนะไอ้ตรงนี้โลโก้ Jurassic World แล้วก็จะมี อ่า บาร์คงบาร์โค้ดหรือว่าอะไรของเขานะ ด้านข้างอีกทีหนึ่งนะ อ่า ก็มันก็จะบอกลูกเล่นให้เรานะครับ นั่นก็คือมันสามารถถอดหางมาได้ นั่นก็คือตัวตัวของเล่นนะครับ ที่เปิดมาใหม่ๆนะครับ อ่า เปิดจากกล่องมาเนี่ย มันก็จะแยกหางมาให้แล้วเราให้เรามาประกอบเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่า แล้วก็ Jurassic World แล้วก็จะมี นี่เหมือนข้างกล่องเมื่อกี้ นะ อ่า ต่อไปครับผม ข้างหลังนะ ก็ผมก็ซื้อมาจากวังเด็กนะครับ มันก็จะมีอ่าป้ายของนำเข้าบริษัทวังเด็ก นะ อ่า แล้วก็ข้างหลังเนี่ย มันก็จะบอกนะครับว่า ตัว ของไอ้เซตนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ อ่า ผมบอกก่อนเลยนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวเซตสิบสองนิ้วนะฮะ อ่า มันจะมี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมีหกนิ้วแล้วก็สิบสองนิ้วนะครับ ที่ หกนิ้วนะครับ ก็จะขายประมาณ ผมเห็นในห้างนะ ที่ไปเห็นตามกลุ่มอะไรพวกนี้ก็จะประมาณสองร้อยกว่าบาท แล้วก็ ไอ้เจ้าตัวสิบสองนิ้วนะครับ ก็จะ เอ่อ ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาท นั่นก็คือตีไปหกร้อยไปเลยนะฮะ เรามาดูกันว่าที่สิบสองนิ้วมันมีอะไรบ้างนะฮะ นั่นก็คือตัวแรกนะครับ ตัวที่เราซื้อมา Spinosaurus นั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Blue นะครับ Velociraptor อันนี้ก็จะเป็น Pteranodon หรือเปล่า เอ่อ ถ้าผมอ่านผิด ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Dilopho ครับผม โลโก้ Jurassic นะครับ ดูผมแกะดิ แกะขาดด้วยเนี่ย โอ้โห ไม่ทะนุถนอมของเลย อ่ะ รายละเอียดกล่องก็หมดกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันรายละเอียดของตัวนะครับ ดูจากตัวแล้วมัน สิบสองนิ้วจริงปะวะ เออ สิบสองนิ้วจริงไหม ผมไม่ได้วัดนะ ผมไม่ได้เอาไม้บรรทัดมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกความสูงที่ผมไปเจอในของวังเด็กแล้วกันนะครับ อ่า ตอนช่วงท้ายคลิปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าพวกดีเทลกันก่อนนะครับ มาไปกันเลย มาเริ่มตรงที่ส่วนหัวครับผม ส่วนหัว ส่วนหัวนะฮะ ส่วนหัวเนี่ยไม่ไม่จะไม่สามารถขยับปากได้นะ คือปากมันจะติดกับหัวไปเลยนะครับ เป็นพลาสติกล้วนๆนะฮะ เออ เป็นพลาสติกไปเลยนะ อ่า แล้วก็ การลงสีอะไรเงี้ย ผมว่า Mattel ทำได้ดีเหมือนเดิมนะ ผมว่าที่ขยับปากไม่ได้นะ ผมว่าน่าจะเป็นที่ราคาและแล้วก็ต้นทุนนะ เพราะว่าราคานี้มันราคาแค่ห้าร้อยเก้าสิบห้าเองนะฮะ อ่า แล้วก็ พวกลงสีอะไรก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะ แต่มันขยับปากไม่ได้นะครับทุกคน เออ น่าเสียดายนะ ถ้าขยับปากได้นี่ สุดยอดเลยนะ สำหรับราคาห้าร้อยนะฮะ อ่า ก็มันติดไปเลยนะครับ ฟันก็ไม่มีลงสีดำด้วยนะทุกคน <laughs> สุดยอดไปเลยว้าว มา ต่อไปนะครับ ส่วนแขน แขนก็ขยับได้นะครับ อ่า ปกติเหมือนตัวอื่นๆนะ แขนขยับได้นะครับ ขยับได้เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะ อ่า เพื่อไม่ทำให้ Mattel อันนี้นะครับ ไม่ ไม่ใช่เป็นโมเดลจ๋าๆนะ ถ้ามันขยับอะไรไม่ได้เลย นั่นเป็นโมเดลแล้วนะ แต่อันนี้มันยังมีลูกเล่นอะไรให้นิดหน่อยนะฮะ อ่า แล้วก็ต่อไปส่วนครีบนะครับ ส่วนครีบนะครับ การลงสีก็ลงสี โอเคนะ ถ้าเทียบกับภาพสไปโนในหนังแล้วผมว่าลงสีได้โอเคนะครับ เออ ใน Jurassic Park สาม เนาะ อ่า ความต่างก็ไปดูกันเอาเองนะ <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้ดูรูปมาก่อนนะ อ่า การลงสีก็เป็นสีแดง สีขาว แล้วก็ไล่ด้วยสีน้ำตาลครับผม เป็นสีเนื้อนะครับ อ่า อันนี้อีกทางหนึ่ง นี่เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนของน่องนะฮะ <laughs> ส่วนเท้านั่นเองนะครับผม ส่วนส่วนของเท้าก็จะสามารถ โอ๊ย หางร่วงนี่ไงที่ผมบอกนะ อ่า มันจะสามารถถอดหางออกมาได้นะ เดี๋ยวเราค่อยรีวิว อันนี้ก็จะสามารถ นี่หมุนเท้ามาได้นะครับ หมุนเท้ามาได้นี่ อย่างนี้ นะ อ่า หมุนเท้าออกมาได้ ไม่รู้นะครับ ว่าจุดประสงค์ของมันคืออะไรนะครับ อาจจะแบบไม่รู้ว่าจุดประสงค์มันทำเพื่ออะไรนะฮะ สามารถหมุนเท้าไปข้างหน้าข้างหลังได้นะครับ ก็เป็นผมเห็นมีหลายตัวแล้วที่เป็นอย่างนี้ แล้วก็น้องก็ขยับได้ปกตินะครับ แน่นแน่นอยู่เพราะว่าเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ อ่า ก็ทั่วไปนะ อ่า ใต้เท้าก็จะมีโลโก้ Jurassic World นะครับ ตามระเบียบของ Mattel นะ ของเล่น Jurassic ก็จะมีทุกตัวนะครับ ถ้าไม่มีโลโก้นี้ก็บอกเลยนะว่าเป็นของปลอมนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีรหัสใต้เท้าด้วยนะ อ่า สามสามหกศูนย์ เอช อาร์ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไร รหัสสินค้าหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ อ่า กรงเล็บก็ไม่ทาสีดำให้นะฮะ ถ้าทาสีดำแล้วก็อะไรหน่อยเนี่ย เหมือนพวกไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย จะดีนะ ตรงปาก ตรงเล็บอะไรเงี้ย เออ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง เราจะสามารถเนี่ย เหมือนเหมือนมีเห็นเห็นกะโหลก เอ้ยไม่ใช่ เห็นกระดูกข้างในได้นะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ มันจะเป็นคลื่นๆ ต่อไปนะครับ ส่วนหาง ส่วนหางนะครับ ทุกคน มันสามารถถอดออกมาได้นะครับ อ่า นี่ ถ้าตอนใส่มันก็จะเป็นรูอย่างนี้นะ อ่า เป็นรูอย่างนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะ แต่ผมว่ามันหลุดง่ายไปหน่อยนะ เออ เวลาแบบหมุนๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะหลุดง่าย วิธีใส่นั่นก็คือให้ให้เราดูล็อกตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นยื่นออกมานะ เนี่ยตรงนี้เล็กๆนะฮะ ก็ใส่เข้าไปนะ อ่า ประมาณนี้ อย่าไปขยับเยอะล่ะ เนี่ย ถ้าขยับเยอะมันก็จะหลุดนะ นะครับ อ่า ส่วนหางก็ขยับได้นะครับ แต่อย่าขยับเยอะนะฮะ แล้วก็ตรงปลายก็จะเป็นยางเหมือนเดิมนะครับ เป็นยางกล้องไม่โฟกัสด้วยนะฮะ แสงจากข้างนอกไม่มานะฮะ อ่า เป็นยางดัดได้นิดหน่อยนะ อ่า ก็อันนี้ก็คือทั้งหมดนะฮะ ของตัวสไปโนนะฮะ สั้นๆและเรียบง่าย นะ เพราะว่า เอ่อ ผม ผมรู้สึกดีใจอยู่นะ เพราะว่า เอ่อ วังเด็กไม่ค่อยได้ นำเข้าสไปโนเท่าไหร่นะ ส่วนน้อยหรือว่าไม่มีเลยนะครับ ถ้าต่างประเทศเนี่ย ส่วนมากเขาจะพลีกันนะครับ ไอ ไอชุดสไปโนอะไรที่เขาขายกัน สามสี่พันต่อกล่องนะ แล้วก็ แล้วก็จะมี อ่า ตัวใหม่มาด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโชคดีไหม วังเด็กจะนำเข้ามาไหม ถ้าไม่นำเข้าก็ตัวนี้แหละ จบ จบที่ตัวนี้นี่แหละนะครับ สไปโน นะฮะ ตัวเล็กนะครับ มา เดี๋ยวผมจะมาบอกกันเลยนะครับ ทุกคนว่า ความยาวและความสูงของมันเท่าไหร่นะครับ มา ความสูงของมันนะครับ ความสูงของมันนะครับ อยู่ที่ สิบหก เซนติเมตรครับผม คือมันไม่ใช่ สิบสอง นิ้วนะฮะ เออ มันคือ สิบสอง นิ้ว เพราะว่า อ่ะ ความสูงของมันนะครับ อยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตรนะครับผม หรือถ้าแปลเป็นนิ้วนะ อันนี้ผมไม่ ไม่ค่อยได้จับคณิตเท่าไหร่ ก็อาจจะเท่า สิบสอง นิ้วก็ได้ อ่ะ ก็ อะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่า ก็ต่อไปความยาวนะครับ สามสิบสาม เซนติเมตรครับผม ถือว่ายาวนะ ยาวอยู่นะ ผมว่า ห้าร้อย นี่คุ้มนะฮะ ความยาวและความสูงนะครับ สำหรับความสูงเนี่ย ผมก็ได้บอกไปแล้วนะ คือ สิบหก เซนนะคะ แต่ถ้าแปลเป็นนิ้วก็ผมว่าน่าจะ สิบสอง แล้ว เพราะว่าผมไม่ค่อยได้จับคณิตเท่าไหร่นะ โทษที <laughs> อ่ะ ก็ มีประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นรีวิวสั้นๆง่ายๆนะครับ สำหรับการกลับมาของผมนะฮะ อ่า ผมจะพยายาม พยายามนะ พยายามหาของอะไรมารีวิวนะครับ ในอนาคตอาจจะไม่ไดโน อาจจะไม่ใช่ไดโนเสาร์ก็ได้ แต่เป็นพวก อ่า เรื่องอื่นนะครับ ทุกคน อนิมง อนิเมะ นะฮะ ก็พวกอะไรแบบไลฟ์สายไลฟ์สไตล์อะไรแบบ อะไรมากมายนะครับ อาจจะไม่ใช่ไดโนเสาร์อย่างเดียวก็ได้ช่วงนี้อ่ะ เออ คือแบบผมอยากให้มันหลากหลายหน่อยนะ นอกจากไดโนเสาร์นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมที่ติดตามชมอย่าลืมไลค์ แชร์ Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผม ปีนี้ขอ ขอสักสี่พันได้ไหม สี่พันนะ สี่พัน sub นะ ก็ อยากให้ก่อนเมษาหนึ่งพัน sub นะฮะ น่าจะดีมากนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันนะครับทุกคน รีวิวต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ก็ติดตามชมกันได้นะครับทุกคน บ๊ายบาย